อย่ามาห้ามพวกผมเอ้ยไม่ห้ามไม่ได้เป็นครูต้องห้ามหยุดศึกแห่งศักดิ์ศรีครับครูเออไม่ชนะไม่กลับเว้ยเออนี่ครูถามหน่อยเธอพวกเธอจะตีกันสร้างความเดือดร้อนคนอื่นไปถึงไหนเนะี่ยฮะมันหลายครั้งแล้วนะไม่คลัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันบ้างหรือย,อยังไงเฮ้ยกลัวเจ็บทําไมครับก็ตีกันไงไม่เจ็บครับถ้าพวกเธอตีกันแล้วไม่มีใครเจ็บตกลงแล้วใครเจ็บหรอะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะไอ้ก้าว มึงพร้อมะวะศึกใหญ่ขนาดนี้ไม่พร้อมได้ไงวะสีหน้าสีตามึงดูมันหลงมั่นใจเนอะฮะมึงไม่รู้อะครั้งนี้มันศึกหยกศึกใหญ่ขนาดไหนอะเฮ้ยอย่ามัวแต่บ้านน้ำลายจะมาก็มาเลยพร้อมไหมวะเฮ้ยพร้อมะวะเอาคุณโนคคุณถามมันคุณถามมึงเนี่ยกรัวไหมวะกลัวพร้อมอยู่แล้วพร้อมพร้อมไหมวะพร้อมแต่เกิดแล้วเว้ยถ้าพร้อมแล้ว อย่ามาห้ามพวกผมเอ้ยไม่ห้ามไม่ได้เป็นครูต้องห้ามหยุดศึกแห่งศักดิ์ศรีครับครูเออไม่ชนะไม่กลับเว้ยเออนี่ครูถามหน่อยเธอพวกเธอจะตีกันสร้างความเดือดร้อนคนอื่นไปถึงไหนเนะี่ยฮะมันหลายครั้งแล้วนะไม่คลัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันบ้างหรือย,ยังไงเหรอกูเจ็บทําไมครับก็ตีกันไงไม่เจ็บครับถ้าพวกเธอตีกันแล้วไม่มีใครเจ็บตกลงแล้วใครเจ็บหรอะไก่เจ็บครับไก่เจ็บครับไก่เจ็บเอาเถอะนะวุ้ยิงด้วย จะมาตีกันนี่คือตีไก่ใช่ครับพวกผมมาตีไก่ผมไม่ได้มันตีร่างกายครับโอ้ถึงว่าร้องเป็นโคงเชียซศึกแห่งศักดิ์ศรีครับครูเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเดือดร้อนสิใครเดือดร้อนครับครูไก่ไงฮะไก่เดือดร้อนใช่สิยังไงเขาก็ทรมานไงเพราะเขาต้องมาตีกันให้เจ็บเนี่ยโอ้โหครูไอ้ทจาผมผมทำยังไงกันนะครับตีกันก็ไม่ได้เออตีไก่ก็ไม่ได้ไม่ได้แล้วต้องทำยังไง ถ้าพวกเธออยากตีกันแล้วก็ครูมีวิธีลูกเอาลูกลูกอย่าอย่านิ่งรวบรวมพลังแล้วก็ฟัดันทีเดียวลูกต่อยลูกมองตามองจ้องิลุกจ้องเขาจ้องเขาแบบุ้นมองประตูตีตีลูกตีไอพวกมึงเกิดมาเนี่ยครูเพิ่งเคยเห็นนี่แหละลูกเจี๊ยบตีกันครูครับผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับคือมันต่างจากตีไก่ของพวกผมยังไงครับเนี่ยนั่นสิครับใช่ครับครูมันก็ไก่เหมือนกันอ่ะ พวกเธอไม่รู้อะไรลูกเที๊ยบเนี่ยเขายังเด็กอยู่เขายังมีแรงแต่ไก่ที่มาเชอมาตีกันเนี่ยเขามีอายุมากแล้วแรงมันก็ยมีแล้วให้เขาไว้ออกไข่เรากินก็ดีกว่าเออก็คือไก่เนี่ยคือเขาแก่แล้วให้เขาพักแต่ลูกเที๊ยบเนี่ยแรงยังดีอยู่มีแรงเอามาตีกันเลยบูเบิ้ลเออตักกันนั่นแหละตักกะไหนวะเนี่ยได้อกาแล้วสอยสอยคางลูกสอยคาง เรียบร้อยครับจ้าและเป็นนักเรียนไม่คุณมาสายครับจ้าเยิ่งกว่าหาแคบเป็นครูต้องสอนเด็กๆู